ผมก็มาคุยกับคุณบุญเวศกับคุณปูนะ นะ สักพักหนึ่งเขาก็ปรีเข้ามาเลยมาดึงมือผม บอกเฮีย ขอคุยหน่อยเขาก็ดึงไปปรากฏว่าในในคลิปจะเห็นอีกคนนึงชื่อคุณมงคลนะเขาถืออันนั้นอยู่คืออัดอัดเสียงอาอัดอัดอัดเสียงอยู่
อัดเทป อ๋อ อ๋อ
ใช่ไหมคาดว่างั้นเพราะ
ไอ้ลูกกอกนะฮะ
ไอ้ตรงนั้นมันค่อนข้างจะปลอดจากคนหน่อยไง
อ๋อ
เขาบอกเฮีย ผมมานับถือเฮียนะผมไม่มีปัญหาอะไรกับเฮียทำไมเฮียทำผมอย่างนี้ผมก็เฮ้ย ไอ้ผมควรจะคุณควรจะเป็นจำเลยของผมนั้นกลายเป็นผมเป็นจำเลยของคุณนะ
แล้วทำยังไงพี่เราชอบไปทำอะไร
อ๋อมันอย่างนี้คือปกติเนี่ยเราก็จะมีเพื่อนตอนแรกผมไม่ไม่ไม่รู้ก็มี เพื่อนเนี่ยเขาลิงก์มาบอกเฮ้ยเนี่ยเขาเอารูปไป ออกสื่อนะอย่างงู้นอย่างนี้ใช่ไหมก็เราก็เปิดดูกันนะตอนที่งานนั่นใช่ไหม เสร็จแล้ว ก็คงดูกันดูกันมาเนี่ยก็น่าจะจะเป็นอาจารย์ชวานไหมเพราะว่า ตอนที่เขาคุยกับผมเนี่ย เฮียเอารูปเนี่ยไป เปิดให้คนนู้นดูคนนี้ดูอะไรเงี้ยว่าเนี่ย เอ่ออะไรสักอย่างอ่ะผมฟังไม่ชัดนะแกพูดนั่น ผมบอกว่า เนี่ยไปผมบอกว่าเฮ้ยรูปเนี้ยคุณเป็นรูปของผมนะ ผมจำได้นะผมแน่ใจแล้วคุณเนี่ยเอาไปออกสื่อ นะทั้งหนังสือพิมพ์ทั้งทีวีอะไรต่างๆเนี่ยนะใช่ไหมแล้วรูปนี้ผมบอกนะว่าผมยอมไม่ได้นะก็บอกเนี่ยเฮียเอาไปเนี่ยประจานให้ เอ่อ เอ่ออะไรอ่ะอาจารย์ติ่งอาจารย์ชวานแล้วก็หมอเชษอะไรเงี้ยมาบอกว่าเฮ้ยอาจารย์ติ่งนี่ผมไม่เจอกันเกือบปีแล้วนะ ใช่ไหม แต่ว่ามารู้ทีหลังว่าเป็นเป็นคนอื่น เอาไปแบบบอกต่อต่อ
คือไปหาพิสูจน์พิสูจน์ว่าเออเออเออเพราะเห็นแกมีความรู้ทางด้าน
อ่าพิสูจน์อ่าก็ไปให้อาจารย์ติ่ง อ่าใช่ใช่ใช่ก็เลย
การถ่ายรูปอ่าฮะ
เออแล้วก็คุยสักพักเขาบอกว่า เออ เฮียน่ะ หมิ่นประมาทผมผมบอกเฮ้ยคุณฟ้องมาเลย
อืม
ผมอยากไปพิสูจน์กันในศาลอยู่แล้วนะคุณเอา raw file ออกมาดูกันเลยเพราะว่ายังไงรูปต่างๆเนี่ยมันต้องมี raw file คือคือไฟล์ต้นฉบับอะที่คุณต่อยไป ก็บอกว่าเฮ้ยผมไม่มีหรอก raw file ผมไปเอาไฟล์จากสำนักวังเนี่ยผมทำเสร็จแล้วเนี่ยผมก็ เอ่อเผยแพร่ออกไป มากแล้วไปหลายที่แล้ว อะไรก็บอกเฮ้ย รูปเนี่ยผมไม่ยอมนะยังไงก็ต้อง เอ่อทำความจริงให้ปรากฏ นะ
อืมอืม
อะไรอย่างนี้แล้วผมก็บอกว่าเฮ้ย คุณทำอะไรอยู่กับใจเนี่ย ตัวคุณน่ะรู้นะ ว่าคุณทำอะไรอยู่นะแล้วก็ ช่วงเนี้ย คุณจะแก้ไขให้ถูกต้องคุณยังมีโอกาสแก้ไขให้ถูกต้อง
อืม
ไอตอนท้ายที่ผมเอามือตบฝ่ายเขาบอกว่าไอ้ช่วงนี้โปรโมชั่นนะถ้าคุณจะแก้ไขนี่ยังมีเวลานะ แต่นี่หมดโปรละ
อืม อันนี้คือวันที่หกวันที่หกที่ผ่านมาใช่ไหมที่ที่กระทรวงวัฒนธรรม
นี่มัน เออนี่ที่ที่กระทรวงวัฒนธรรมแต่นี่เมื่อวานนี้
ล่าสุด ไปออกกนก
มาออกของไอ้ลายกนกอีก
กนกเอง
เออ
ก็ยัง